วันนี้เราจะมาทำที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆจากกล่องเปล่าใบนี้นะคะ เราจะทำยังไงง่ายหรือยากเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ กล่องใส่ของง่ายๆ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ ค่ะ วันนี้เราจะมาทำกล่องใส่ของด้วยกล่องโทรศัพท์แบบง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เชื่อว่าทุกบ้านจะต้องมีนะคะ ไม่เก็บไว้ก็ทิ้งไปนะคะแต่ว่าเราสามารถนำกล่องเปล่าใบนี้นะคะ มาทำที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆเพื่อให้สะดวกในการหยิบใช้ได้แบบง่ายๆนะคะ เรามาลงมือกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอาส่วนที่อยู่ข้างในนะคะ ส่วนเล็กนะคะ แบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ลักษณะการแบ่งก็คือแบ่งครึ่งความยาวก่อนค่ะ แล้วเราก็แบ่งครึ่งขวางนะคะ หลังจากนี้เราจะใช้คัตเตอร์ตัดค่ะ กรีดให้เป็นสี่กล่องนะคะเพื่อนๆ ค่ะ หลังจากที่เราตัดออกมาเป็นสี่ส่วนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะนำฝากล่องที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มาใส่วางแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็จะได้ที่ใส่ของสี่ล็อกนะคะ ใส่ของกระจุกกระจิกหรือเล็กๆน้อยๆนะคะ สี่ล็อกนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สวยงามนะคะ ก็สามารถนำไปทาสีหรือว่าพ่นสีได้นะคะสำหรับที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆนี่นะคะทำด้วยกล่องที่ไม่ได้ใช้งานแล้วนะคะทำกันแบบง่ายๆแบบนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า คลิปนี้มีประโยชน์นำไปใช้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำด้วยนะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะค่ะทำที่ใส่ของเล็กๆน้อยๆจากกล่องเปล่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วทำได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ